นะเรื่องของสถานการณ์เรื่องโควิดด้วย ก่อนหน้านี้โควิด สิบเก้า ระบาดหนัก คนใช้น้ำมันกันน้อย น้ำมันราคาร่วง นะกลุ่ม โอเปก โอเปกพลัส เนี่ยเขาก็เลยลดกำลังการผลิต ลดไปเยอะ พอเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว กลุ่ม โอเปก เขาก็เพิ่มกำลังการผลิตแต่เพิ่มทีละนิดทีละนิด ยังไม่เท่ากับจำนวนความต้องการของประเทศต่างๆ โดยเฉพาะมาเจอกับเรื่องของรัสเซียยูเครนเข้าไปอีกนะ ตอนนี้ก็เลยมาความต้องการใช้พลังงานสูง แต่กำลังการผลิตจากกลุ่มประเทศที่เขาส่งออกน้ำมันเนี่ยยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นนะครับ ส่งผลให้พอน้ำมันแพงต้นทุนราคาสินค้าต่างๆก็ ปรับตัวสูงขึ้นละว่างั้นเถอะนะครับ มีข่าวมีข่าวแบบนี้หลายคนดูข่าวทุกเช้าปวดหัวนะครับ ท่ามกลางข่าวแบบนี้ก็ยังมีข่าวดีๆครับท่านผู้ชมครับ เรื่องการส่งออก ของประเทศไทยโดยเฉพาะเวลาค่าเงินบาทอ่อนตัวเนี่ยนะเราก็จะส่งออกดีนะครับ นี่ กระทรวงพาณิชย์ครับบอกส่งออกสี่เดือนแรกของปีหกห้ามกรากุมภามีนาเมษาทะลุ สามล้านล้านบาท ล้านสองตัวโอ้โหนะทะลุแบบ กระฉูดเลยว่างั้นเถอะนะครับเดี๋ยวมาดูฮะ มกรากุมภามีนาเมษาส่งออก กว่าสามล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นะครับ ก็แม้ว่าใครจะบอกแหมเศรษฐกิจโลกช่วงนี้ขาลงหรือไม่ดีหรือเปล่าดีครับ ส่งออกนี่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดูครับท่านผู้ชมครับ เขาบอกว่าสินค้าหลักๆที่ส่งออกและเป็นพระเอกนะในช่วงเมษายนเนี่ยคือสินค้าเกษตรเนี่ยประเทศเราในประเทศเกษตรกรรม นะสินค้าเกษตรของเราเนี่ยยังไงก็ขายได้ว่างั้นเถอะ สินค้าแปรรูปเกษตรแปรรูปต่างๆแล้วก็สินค้าอุตสาหกรรม สามตัวเนี้ยเป็นพระเอกเลยในการที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศมาดูฮะท่านผู้ชมดูแต่ละตัวนะ สินค้าเกษตรที่ส่งออกเป็นเบอร์หนึ่งมันสำปะหลังฮะ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะเลย แล้วดูมูลค่าการส่งออกครับเดือนเดียวหมื่นกว่าล้านนะ ข้าวก็เช่นเดียวกัน นะโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิ เมษายนเนี่ยส่งออกไป ห้าพันห้าร้อย กว่าล้าน บวก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาดูตัวเลขแล้วก็ นะครับแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและผู้ส่งออกด้วยนะทั้งมันสำปะหลังและก็ข้าวเนี่ย ส่งเฉพาะสองตัวเนี่ยนะครับ เกิน สองหมื่น ล้านแล้วนะแล้วดูเปอร์เซ็นต์การเพิ่มเลยครับโอ้โห นี่คือสินค้าเกษตร และสินค้าพวกเกษตรแปรรูปล่ะครับน้ำตาลทราย เมษายนในส่งออกไป แปดพันสี่ร้อย กว่าล้านเพิ่มขึ้น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมเพิ่มกระฉูดเลย อาหารสัตว์ นี่ก็ เจ็ดพันแปดร้อย กว่าล้านเพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาหารทะเลกระป๋องครับ ประเทศไทยของเรานี่ก็เป็นประเทศที่ทำประมงจับสัตว์น้ำเนี่ยได้เยอะ เป็นอันดับต้นๆของโลกนะนี่ แปรรูปเป็นอาหารกระป๋องเนี่ยส่งออกไปเดือนเดียวหมื่นกว่าล้านครับเพิ่มขึ้น แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ เฉพาะเกษตรแปรรูปเนี่ยนี่ก็ สองหมื่น กว่าล้านแล้วนะ ถ้าดูเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากสุดเป็นน้ำตาลทรายนะเพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ถ้ามูลค่าเนี่ยอาหารทะเลกระป๋องครับ เป็นหมื่นล้านเลย เดือนเดียวนะ ดูกันต่อครับ อย่านึกว่าเราส่งเฉพาะพวกสินค้าเกษตรเกษตรแปรรูปนะเรื่องของอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็มีสินค้าอุตสาหกรรมนะครับนี่ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอลูมิเนียม เดือนเดียวเนี่ย ห้าพันสี่ร้อย กว่าล้านเพิ่มขึ้น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อัญมณีก็โดดเด่นครับนี่ จันทบุรีอย่างเงี้ยนะเมืองอัญมณีเนี่ย สองหมื่น กว่าล้านโอ้โห สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน บวก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ มาเศรษฐกิจโลกจะเป็นไงก็แล้วแต่แต่เรื่องความสวยความงามเรื่องอัญมณีเอาไปทำเป็นเครื่องประดับเป็นอะไรต่างๆได้เนี่ยนี่ สองหมื่น กว่าล้านนะ เดือนเดียวนะ นี่เดือนเมษายนนะ เหล็ก เดือนเดียวก็ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาทเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แผงวงจรไฟฟ้าครับ เดือนเดียวก็ สองหมื่นสี่พัน กว่าล้านเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพิ่มสูงสุดเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะ แต่ถ้านับเป็นมูลค่าการส่งออกที่สูงเนี่ย ของอุตสาหกรรมทั่วไปเนี่ยนะครับเป็นวงจรไฟฟ้านะ สองหมื่นสี่พัน กว่าล้าน นะครับเพราะอะไรค่าแรงเราถูกกว่านะ <laughs> ประเทศอื่นนะในยุโรปเราก็ทำเป็นแผงวงจรไฟฟ้าเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาส่งออกไป สองหมื่น กว่าล้านครับเดือนเดียวนะเดือนเมษายนโอ้โหเป็นไงฮะ สูงมากเลย นะครับนี่แหละครับ เห็นแนวโน้มต่างๆนะครับก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะเรื่องการส่งออกเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ค่าเงินบาทที่อ่อนตัวด้วยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ ตลาดที่ขยายตัวสูงสุดเวลาเราพูดถึงเรื่องการส่งออกแน่นอนเราก็จะนึกถึงตลาดหลักๆอเมริกา จีนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเยอรมันอังกฤษประเทศในยุโรป แต่นี่คือเปอร์เซ็นต์ตลาดที่ขยายตัวครับท่านผู้ชมหมายความว่าเดิมก็ค้าขายกันอยู่ แต่เราไปใช้กลยุทธ์กลวิธีต่างๆนี่แหละทำนะครับท่านผู้ชมทำให้เขาเนี่ยสั่งของเราเพิ่มมากขึ้น สวิตเซอร์แลนด์ครับนี่ เพิ่มขึ้น สามร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเนี่ยเพิ่มขึ้น สูงมากเลยสวิตเซอร์แลนด์ นะครับปกติเวลาเรานึกถึงสวิตเซอร์แลนด์นึกถึงนาฬิกาเนี่ย <laughs> สวิตเซอร์แลนด์นาฬิกาอะไรอย่างเนี้ยนะขนมนมเนยเนี่ยนี่ ตอนนี้ตลาดสวิตเซอร์แลนด์ขยายตัวสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยเพราะฉะนั้นใครที่กำลังทำธุรกิจอยู่เนี่ยกำลังส่งออกเนี่ยก็ต้องรู้อ๋อตอนนี้สวิตเซอร์แลนด์โอ้โห นะครับเขากำลังมองมาที่ตลาดประเทศไทยสูงมาก นะครับ ตลาดเอเชียใต้เอเชียใต้คืออะไรคืออินเดียบังคลาเทศศรีลังกาแต่แบบนั้นนะหลักๆคืออินเดียว่างั้นเถอะบวก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่เอเชียใต้ อาเซียนประเทศในบ้านเรานี่แหละแถบๆนี้สิบประเทศเนี่ยบวก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตะวันออกกลาง นะครับบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และแคนาดาบวก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ เวลาทวีปอเมริกาเหนือก็จะนึกถึงอเมริกานะแต่นี่แคนาดาก็บวกขึ้นมากแต่ที่เด่นชัด มากเลยก็คือสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยบวกสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ ใครที่กำลังแบบ แหมกำลังทำธุรกิจจะส่งออกก็ลองลองดูว่าเออสวิตเซอร์แลนด์เขาสนใจอะไรประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม มาดูฮะ ปัจจัยนะฮะที่เขาบอกว่าทำให้ตัวเลขการส่งออกโอ้โหสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยสามล้านล้านบาทเนี่ยท่านผู้ชมครับเพิ่มขึ้นนะครับหลายเท่าเลยเนี่ยนะครับท่านผู้ชม อย่างแรกก็คือบอกว่ามาจากปัจจัยคือเรื่องการเร่งรัดการส่งออกข้าวโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิ อ่านะฮะเราก็ส่งออกไปนะครับ ก็เลยทำให้ตัวเลขการส่งออกเราเพิ่มสูงขึ้น อย่างที่สองคือความร่วมมือกับตลาดใหม่ๆ อย่างที่บอกครับตลาดจะอ้าวง่ายๆเลยสวิตเซอร์แลนด์เงี้ยคือเขาก็ค้าขายกันมาแหละแต่ในช่วงสี่เดือนเนี่ยนะครับเป็นไงครับเพิ่มสูงขึ้นสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ มินิ เอฟ ที เอ นะครับเขตการค้าเสรีเจาะเฉพาะกับเอเชียใต้อย่างอินเดียเนี่ยข้อตกลงต่างๆเหล่านี้มันก็ทำให้เราส่งสินค้ากันง่ายขึ้น ภาษีก็น้อยลงอะไรต่างๆเนี่ยข้าวของก็ไม่แพง นะครับโดยเฉพาะเรื่องค่าเงินบาทแล้วด้วยเนี่ย ก็เลยทำให้อย่างที่เห็นครับว่าในตลาดเอเชียใต้เนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์นะฮะการเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยหลายเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นผลมาจากนี่แหละครับทำข้อตกลงการค้าเสรี กับเอเชียใต้หลักๆก็เป็นอินเดียว่างั้นเถอะนะเพราะเขาเป็นประเทศใหญ่ ตรงเอเชียใต้ รวมถึง เจ ที ซี นะครับนี่คือ ข้อตกลงความร่วมมือทางการค้านะครับกับเวียดนาม ก็อย่างที่เราทราบแหละประเทศในอาเซียนตอนนี้ประเทศที่โดดเด่นแล้วก็ เรื่องการพัฒนากำลังเติบโตอย่างรวดเร็วคือเวียดนาม เราก็เลยทำข้อตกลงร่วมกันซึ่งข้อตกลงที่ว่ามันส่งผลดีหลายด้านโดยเฉพาะเรื่องการส่งออกผลไม้ เวลาเราส่งผลไม้เนี่ยไปทางลาวไปทางเวียดนามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องผ่านเขาเพราะฉะนั้นก็ทำข้อตกลงความร่วมมือ ต่างๆกัน เพื่อการส่งผลไม้จากไทยเนี่ยไปจีน สะดวกง่ายดายขึ้นนี่ข้อตกลงไทยเวียดนาม มีทวิภาคีเรื่องการส่งออกนะจับเป็นคู่คู่คู่กับประเทศต่างๆรวมถึงเรื่องค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลง พอค่าเงินบาทอ่อนค่าเวลาเขาสั่งสินค้า <laughs> เขาก็ได้สินค้ามากขึ้น เขาก็เลยสั่งมากขึ้นด้วย <coughs> นี่ มันก็เลยเป็นผล ทำให้นะครับมูลค่าการส่งออกเพิ่มสูงขึ้น นะครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่า นะครับเป็นข้อดีนะเป็นปัจจัยบวกกับเราส่งผลในการส่งออกข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ สี่เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มกราคมกุมภามีนาเมษาทะลุ สาม ล้านล้านบาท นะครับเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่า ในสถานการณ์ที่วิกฤตโลกเกี่ยวเรื่องพลังงานเนี่ยเกิดขึ้นก็ยังมีข่าวดีนะ เรื่องการส่งออกของไทย นะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการส่งออกซึ่งมันก็จะส่งผลดีไปยังกับชาวบ้านตัวเกษตรกรด้วยเพราะต้องเป็นวัตถุดิบในการมาทำเป็นอุตสาหกรรมเพื่อส่งออกนี่แหละก็จะได้รับประโยชน์ นะจากมูลค่าการส่งออกสามล้านล้านบาทนี้แค่สี่เดือนเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมก็เป็นแนวโน้ม ว่าเศรษฐกิจโลกในตอนนี้โอ้โหกำลังแบบปรับตัวทะยานสูงขึ้น ก็รอแค่ว่าเรื่องของวิกฤตพลังงานนี่แหละทำยังไงที่จะให้น้ำมันต่างๆเนี่ยมันลดลงนะ ซึ่ง สิ่งเดียวที่เกิดขึ้นได้ก็คือต้องให้นะครับประเทศในกลุ่ม โอเปก โอเปก พลัส เนี่ยเขาเพิ่มกำลังการผลิตเท่านั้นแหละเพื่อเพียงพอต่อความต้องการราคาจะได้ลดลงนะครับท่านผู้ชมครับ